สวัสดีครับ จากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ ทำคลิปแล้วก็รีวิวสินค้านะครับนี่มันเป็นรถบรรทุกสินค้าการเกษตรนะครับอเนกประสงค์ เป็นชนิดแบบนั่งขับเหมือน มอเตอร์ไซค์ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ดูตรงไหนนะครับ ดูตรงที่ว่าเราหยุดรถโดว่าเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถก็คือเหยียบลูกเตะเท้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ก็คือหนึ่ง สอง สามได้เลยนะครับ อ่าเนี่ย นี่นะครับรุ่นใหม่แฮนด์ก็ปรับได้นะครับ อ่าส่วนนี้มาพร้อมกับเครื่องแปดแรงนะครับ แปดจุดห้า แรง แปดจุดห้า แรง แล้วก็ยี่ห้อวินบูนะครับ นี่สีเดิมๆหมดเลยนะครับ กระบะเปิดได้สามด้านนะครับ กระบะถ้าไม่เปิดก็จะกว้างอยู่ร้อยห้ากับร้อยแปดสิบนะครับ ยาว ตัวนี้เป็นเป็นขับสองแต่มีระบบ diff lock ระบบ diff lock ก็ประสิทธิภาพก็ประมาณหก หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของขับสี่ก็คือ ถ้ามันมันอยู่ในที่เอียงเราใส่ diff lock มันจะไปได้นะครับ มันจะล้อมันจะไปคู่ แต่ถ้าเป็นรถพวกนี้ถ้าเป็นขับสี่มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ อ่ามันจะขับสี่ล้ออิสระ แต่ถ้าล้อลอยมันก็จะไม่วิ่งนะครับก็ใกล้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน บรรทุกได้หกร้อยโลนะครับสเปคแต่ อ่าบรรทุก เจ็ดแปดร้อยโลที่เรียบๆวิ่งได้ครับคันนี้ครับเพราะเครื่องใหญ่ ส่วนคันนี้ เป็นยี่ห้อแคนิคอมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหกแรงก็นี่อันนี้ก็เดิมๆนะครับขับสี่ระบบเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่กำลังเครื่อง แล้วก็คนละยี่ห้อแล้วก็สีสัน ขับสองแล้วก็มี diff lock นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถก็คือเหยียบลูกเตะเท้านะครับ ยังไงลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ นะครับ ร้านอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ก็ลูกค้าสนใจคันไหนหรือต่อรองราคาก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ